ถ้าคุณต้องการเป็นที่หนึ่งในใจของคนคนหนึ่งคือเป็นที่หนึ่งในหัวสมอง การเป็นที่หนึ่งในหัวสมองของคนเนี่ย คนเรารักมาจากไหนครับหนึ่งนะครับเหตุผลใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับสองนะครับมาจาก limbic brain ใช่หรือไม่นะครับไม่ใช่ครับสามมาจากสมองสัตว์ใช่หรือไม่สัญชาตญาณการสืบพันธุ์ต่างๆพวกนี้สมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเร็วครับคิดเร็วๆก็เท่ากับไม่ได้คิดครับไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับสมองส่วนนี้เป็นสมองเห็นแก่ตัวครับเห็นแก่ความสุขของตัวเองครับเป็นสมองขุ่นมัวครับคีย์คือคุณต้องทำให้สมองส่วนนี้เสพติดคุณครับ การทำให้สมองส่วนนี้เสพติดต้องกระตุ้นสารเคมีอธิบายง่ายๆทำให้ตื่นเต้นโดพามีนสองนะครับทำให้รู้สึกว่ามีความสุขนะครับคือเอนดอร์ฟินออกซิโทซินคือทำให้คนผูกพัน คุณแค่ต้องกระตุ้นเคมีสามตัวนี้เท่านั้นครับ แล้วการกระตุ้นทำไงบ้างครับให้เราเป็นที่หนึ่งในหัวสมองของคนครับ มันเป็นเทคนิคของ emotional contrast ครับเวลาที่คุณอยู่กับคนที่ เขาไม่ได้ให้คุณเป็นที่หนึ่งหรือมองคุณเป็นตัวเลือกเนี่ยมันคือเทคนิคของการโยก อารมณ์ความรู้สึกครับเช่นเวลาที่เขาดีกับคุณเขามาพูดกับคุณเขาคุยกับคุณเขานู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ ให้คุณก็คุยดีครับแต่ในบางวันบางเวลาครับให้คุณทำชินชาครับสมองมนุษย์เป็นงี้ครับอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดการขัดแย้งมันจะสนใจ แต่ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่มันดูเรียบๆดูไม่มีความขัดแย้งมันจะไม่สนใจครับวันนี้ที่คุณไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยก็เฉยๆเขาเขาสามารถคาดเดาได้ว่าคุณทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันคุณตื่นตอนไหนเมื่อคนสามารถคาดเดา ชีวิตคุณได้เท่ากับของตายครับมันคือเทคนิคของการเป็นพวกเดียวกันครับคนที่สามารถไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้คือคนที่มักใช้สรรพนามคุณหรือฉันพ่อของคุณหรือพ่อของฉัน อะไรก็ตามแต่ที่มันบ่งบอกถึงความแบ่งแยกอีกฝ่ายจะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกันแล้วถ้าไม่เป็นพวกเดียวกันเขาจะรู้สึกว่า มันมีความเป็นปรปักษ์อยู่ในใจลึกๆเพราะเนี่ยให้คุณเวลาคุยเนี่ยครับ ให้ใช้คำว่าเรา หรือของเราครับจะทำให้คนรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวและสนิทสนมกลมเกลียวกับเรามากขึ้นโดยไม่มีเหตุผลครับเทคนิคที่สามครับคือเทคนิค reverse psychology มันคือจิตวิทยาย้อนกลับครับ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่เร่งระดับความสนใจของเขาในตัวของคุณได้ เร็วมากขึ้นครับคุณเชื่อไหมถ้าคุณบอกแฟนคุณว่าฉันมีเรื่องของมือที่สามอยากจะบอกให้คุณตาสว่างด้วยแหละ แต่คุณไม่อยากรู้หรอก พูดทิ้งแค่นี้และไม่ต้องพูดเลยครับ คุณรู้ไหมครับอีกฝ่ายมันนอนไม่หลับครับและอีกฝ่ายจะเกิดการคิดว่าเฮ้ยเรื่องอะไรวะแล้วมันคิดดีไม่ได้เลยจำไว้ครับสมองมนุษย์เนี่ยมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอคุณเพียงแค่เป็นคนจุดประกายครับ หยอดยาพิษวันละหยด การเป็นที่หนึ่งในใจของคนเนี่ยคุณมีหน้าที่ยั่ว เขามีหน้าที่อยากครับถ้าคุณอยากได้ผีเสื้ออย่าไปวิ่งไล่ตามผีเสื้อแต่จงปลูกดอกไม้เอาไว้ครับ มันจะมีสามสิบเจ็ดคำถามครับที่ทำให้คุณเนี่ยรู้จักคุณค่าตนเองครับหลายคนใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของอะไรครับของการสวมหน้ากากเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเรามีคุณค่าอะไรบ้างเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าคุณค่าของเราสูงขนาดไหนเราไม่รู้ครับ และใช้ชีวิตอยู่ในการสวมหน้ากากเอาไว้ครับแชร์หนึ่งครั้งและพิมพ์รหัสครับครูคมครับตามด้วยหมายเลขเจ็ดครับครูคมการันตีครับเมื่อคุณได้สามสิบเจ็ดชุดคำถามอันนี้ไป คืนนี้คุณจะเข้านอนแบบหลับฝันดีเพราะคุณได้รู้จักตัวตนหรือแก่นแท้ของคุณทั้งหมดครับไม่ใช่รู้จักแค่เปลือกถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ